ต้องบอกก่อนว่าออกใหม่คันนี้ต้องมีเกือบ 4 ล้านบาทนะ คันนี้คุณจะได้ออปชั่นแบบนี้ต้องมีเงินประมาณ 4 ล้านจะได้ขับรถที่เป็นทรงนี้ แต่วันนี้ครับมาอยู่กับ MUNGGON Used Car ครับ ราคา ไม่ต้องถึง 4 ล้านครับ ปีใหม่ ไมล์น้อย แล้วก็ออปชั่นคือจัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มมากใส่ไว้ให้ในตัว E-Class คันนี้หมดเลย ในราคาที่ล้านกลางๆไปปลายๆเท่านั้นเองคุณก็ได้ขับเบนซ์ที่ ทรงผู้บริหารแล้วก็ออปชั่นเต็มมากๆครับ บางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยรถไฟฟ้ากำลังมาแรงตอนนี้ แต่ว่าเรายังไม่อยากใช้ไฟฟ้า 100%ลองมาดูคันนี้ครับ มีทั้งไฟฟ้าและน้ำมันมาใช้ร่วมกัน นี้ภายในคือดูหรูหรามาก ๆ เลยครับ รถยุโรประดับ high-end เข้าใหม่อีกแล้วครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ MUNGGON Used Car นะครับวันนี้เราอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถทรงสไตล์ผู้บริหารระดับ high-end ครับ แล้วคันนี้บอกเลยว่า ปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็ออปชันคือจัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มมาก คือเยอะมาก ๆ เลยครับออปชันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คือมีเทคโนโลยีที่รถเบนซ์ตัวใหม่ๆมี คันนี้ มีเข้ามาให้แบบจุกๆครับ ออปชันอะไรเขาใส่ไว้ให้ในตัว E-Class คันนี้หมดเลย ในราคาที่ล้านกลางๆ ไปปลายๆเท่านั้นเองคุณก็ได้ขับเบนซ์ที่ ทรงผู้บริหารแล้วก็ออปชันเต็มมากๆครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ปี 2017 ครับ คันนี้ก็จะได้ส่วนของ โฉมที่เป็นตัว W213 และเป็นโฉมตัวก่อนปัจจุบันและเรียบร้อยครับโฉมหน้าเนี่ยก็จะดูเป็นภูมิฐานไซส์ผู้บริหารครับ บางคนบอกว่าใช้ E-Class แล้วตอบโจทย์ C-Class ครับ ลองมาดูกันว่ามันตอบโจทย์จริงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมครับ คันนี้นะครับผมก็จะได้ในส่วนของสีภายนอกเนี่ยที่เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ได้ ตัว Interior Parking ภายนอกเนี่ยจะเป็น Avantgarde Package นะครับ ก็จะได้ในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นตัวดาวจมแบบนี้ครับ ดูมีความเป็นภูมิฐานแล้วก็สปอร์ตอยู่ในตัวครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นตัว LED High Performance มี Daylight วิ่งมาให้ 2 เส้นแบบนี้คือ ถ้าเปิดตอนกลางคืนอ่ะ คือสวยมากนะครับผม แล้วก็คันนี้ในส่วนของชุดหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็น Parking Sensor มาให้รอบคันทุกจุดเลยนะครับผม คือคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆและโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับคันนี้ได้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันบวกไฟฟ้าครับ ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งในระยะทางไม่เกิน 30 โลเนี่ย ตัวนี้สามารถใช้ไฟฟ้าวิ่งได้เลยครับ 100% ครับ ไม่เกิน 30 กิโลครับ คือประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็เทคโนโลยีมันเยอะใช่ครับผม ก็ต้องเป็นคันนี้เลยครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอดี้ของรถคันนี้กันบ้างครับ บอดี้คันนี้ก็จะเป็นซีดานครับ ไซส์กำลังขนาดกำลังพอดีเลย กับบ้านเราครับ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็เข้าออกสบายมากๆนะครับผม ข้างๆคันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดโครเมียมตรงขอบประตูมาให้ครับ เพิ่มความ luxury ในตัวรถครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของล้อแม็กครับคันนี้นะครับได้ล้อแม็กอลลอยเป็นลาย two-tone นะครับผมตัวนี้นะครับ สวยมากๆครับเป็นยาง Pirelli นะ แล้วก็ปี 2020 ด้วยยางก็ปีใหม่นะครับก็กำลังดีเลยแล้วได้ยางขอบ 18 ด้วยครับและปั๊มเบรกข้างในครับก็จะเป็นสีสไตล์ Plug-in Hybrid ครับจะเป็นแบบนี้ก็ดูตัดกับล้อแม็กดีครับสวยงามมากๆครับเบรกใหญ่ด้วยนะ คันนี้นะโดยรวมภายนอกผมว่าโอเคเลยริ้วรอยเนี่ยจริงๆถามว่ามีบ้างไหมผมว่ามีบ้างเล็กๆน้อยๆครับแต่โดยรวมคันนี้สวยและรถเจ้าของมือเดียวออกศูนย์เบนซ์พระราม 3 ด้วยนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าใครที่หารถที่แบบอยากได้รถมือเดียวมือเดียวต้องมาดูคันนี้ครับเพราะคันนี้มือเดียวจริงๆตอนนี้นะครับเราเข้าไปในส่วนของภายในห้องโดยสารของ Benz E-Class แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ภายในคือดูหรูหรามากๆเลยครับเพราะว่าภายในคันนี้เขาตัดเป็น two-tone ก็คือตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลครับแล้วก็ตัดด้วยคอนโซลกลางเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วก็มีดำด้วยคือดู contrast กันมากเลยนะครับผมแล้วเบาะเนี่ยก็นั่งสบายมากผมเข้ามาเนี่ยรู้สึกนั่งสบายแล้วก็ไม่กระชับตัวเลยครับเพราะเป็นเบาะทรงอารมณ์เหมือนโซฟาครับเขาเรียกว่าเป็นเบาะน้ำสีน้ำตาลคาเทโก้ครับเบาะทรงนี้ก็ถือว่า โอเคเลยนั่งสบายมากครับ กุญแจของเขาก็จะเป็นทรงนี้ครับจะเป็นตัวใหม่เรียบร้อยคุณสามารถวางกุญแจไว้แล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันบ้างครับคันนี้นะครับคือ E350e ปี 2017 นะครับผมโฉมภายในเนี่ยก็ออปชั่นค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะครับผมจอนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นจอยาวมาให้เรียบร้อยมีระบบนำทาง Navigator ครับแล้วก็มีจอเรือนไมล์ที่เป็นกึ่งอนาล็อกมาให้ตรงนี้นะครับผมคันนี้ใช้งานมาแล้ว 80,000 กิโลครับ โอ้รถวิ่งน้อยนะวิ่งไม่ถึงแสนโลวิ่งประมาณ 81,700 กิโลไมล์น้อยมากๆครับ คันนี้นะไมล์น้อยมากแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็น multifunction ทรง 3 ก้านแล้วสังเกตตรงนี้จะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น touchpad เล็กๆมาให้สามารถ touch screen ตรงจอ เรือนไมล์ตัวเล็กตรงนี้ได้เลยครับเราสามารถดูค่าต่างของรถดูว่า range น้ำมันเนี่ยเหลือเท่าไหร่ดูได้เลยว่า เราเนี่ยจะฟังเพลงอะไรเราสามารถใช้ touchpad ตรงนี้ควบคุมได้เลยปกติถ้าเกียร์รถทั่วไปอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นเบนซ์เกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเกียร์คอครับเขาอยู่ตรงนี้ละเรียบร้อยนะครับผมชั่นเต็มแล้วคันนี้คือมีลูกเล่นภายในเยอะมากคันนี้มีไฟ ambient light ภายในรถมากๆถ้าเป็นตอนคืนเนี่ยคือบอกเลยว่าสวยงามนะออปชั่นคุ้มมากครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าออกใหม่คันนี้ต้องมีเกือบ4ล้านบาทนะ คันนี้คุณจะได้ออปชั่นแบบนี้ต้องมีเงินประมาณ4ล้านจะได้ขับรถที่เป็นทรงนี้แต่วันนี้ครับมาอยู่กับ MUNGGON Used Car ครับราคา ไม่ต้องถึง4ล้านครับคันนี้เอาไปแค่ล้านกว่าบาทพอ 1,899,000 เอาเบนซ์ไม่ขี่ได้เลยถ้าคุณเครดิตดีนะคุณดาวไปเลยครับ 100,000 บาทครับเบนซ์ไม่ขี่ครับผ่อนงวดละประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับได้เลย เดี๋ยวเราดูในส่วนของท้ายของรถคันนี้กันครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ตอนนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะ แต่เสียงเงียบมาก เพราะตอนนี้คือสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้าอยู่ เป็นไงฮะ โคตรเงียบอ่ะ คันนี้คือถ้าหนีออกจากบ้าน ไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของท้ายกันต่อครับ ท้ายคันนี้ไฮไลท์ของเขาคือไฟครับ ไฟของเขาเนี่ยจะวิ่งเป็น LED เป็นเม็ดทับทิมแบบนี้ คือสวยมากๆ สวยมากเลยครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโลโก้กันครับ โลโก้ E350e เปิดท้ายมาครับ ท้ายก็เปิดได้อย่าง easy ครับ ท้ายก็เก็บของได้เยอะ แต่ว่าถ้าเป็นระบบไฮบริดเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างหลัง เขาก็จะมี step มาให้แบบนี้ปุ๊บขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผม เก็บของก็อาจจะระวังนิดนึงนะครับ ถัดมาเปิดมาครับ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กชาร์จแบตไว้ให้ด้วยปิดได้เลย โดยรวมคันนี้ผมว่าตอบโจทย์ใครหลายคนครับ เป็นรถที่บางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยรถไฟฟ้ากำลังมาแรงตอนนี้ แต่ว่าเรายังไม่อยากใช้ไฟฟ้า 100%ลองมาดูคันนี้ครับ เพราะคันนี้มันเป็นคาบเกี่ยว มีทั้งไฟฟ้าและน้ำมันมาใช้ร่วมกัน ตอบโจทย์มากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Benz E350e คันนี้ ออปชั่นเยอะ ไมล์น้อยเจ้าของมือเดียว ออปชั่นก็เต็ม ราคาก็ยังดีอีกครับ คันนี้ตอบโจทย์ใครหลายคนนะ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ที่เป็นแบบระบบใช้ได้ 2 ระบบไฟฟ้าบวกน้ำมัน บางคนอาจจะกลัวว่าการซ่อมบำรุงคุณMUNGGONมันต้องซ่อมแพงแน่เลยเนี่ย แล้วแบตเตอรี่เปลี่ยนทีลูกละเป็นแสนสองแสน ตัดปัญหาไปได้เลยครับ เพราะว่าคันนี้มี warranty รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ ECU แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ให้นะครับผม เครื่องเกียร์ผมมีการันตีให้ 1 ปีครับ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมี warranty ให้ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 5-6 ปีเลย หมดอีกทีปี 2027-28 ครับ ก็ใช้งานไปได้ยาวๆครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาศูนย์เบนซ์ซ่อมให้คุณเปลี่ยนให้คุณฟรีทั่วประเทศครับ ไปครับวันนี้ก็คลายข้อกังวลใจบางคนจะขับรถไฟฟ้าเนี่ยกลัวค่าซ่อมบำรุงขับเบนซ์ทั้งทีก็ต้องซ่อมครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้จ่ายโดยใช่เหตุ เรามีประกันเอาไว้ดูแลคุณครับทำให้มันเหมือนรถใหม่ที่สุดเท่าที่มือ 2 เป็นได้ครับ วันนี้ผมขอฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับ Benz E350e ปี 17 คันนี้นะครับ วิ่ง 80,000 กิโลครับ ออกใหม่ต้องมีเกือบ 4 ล้านบาท แต่ตอนนี้ครับอยู่ที่MUNGGON USED CAR ครับ เอาไปเลยครับ ราคาพิเศษครับ 1,899,000 บาทครับ ย้ำนะครับ 1,899,000 บาทเครดิตดีออกรถ100,000ออกรถ 100,000 บาทแล้วเอาเบนซ์ไม่ขับไปเลย ประหยัดกว่ารถใหม่ไปประมาณ 3 ล้าน ตอนนี้ล้านกว่าบาท ล้านกลางๆเท่านั้น แล้วคุณได้ขับเบนซ์ส่งผู้บริหาร ออปชั่นเต็มสุดๆนะครับผมแล้วได้ช่วงล่างกับ S Class ทุกอย่างคือครบจบครับในราคานี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาชมได้หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ได้ที่โชว์รูมMUNGGON USED CAR ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมMUNGGON USED CAR และทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ